สวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลสิกินเมี่ยงปลาเผาจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องปรุงวัตถุดิบกันเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่ก็สิมีพริก รากผักชีกระเทียมบักนาวจ้า แล้วก็ชูรสน้ำปลารสดีน้ำตาลปี๊บแล้วก็ถั่วจ้ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะจ๊ะเนาะที่นี่ หลานพ่อแลใส่พริกลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ใส่ลงไปเลย หลานพ่อแลตำ ตำแบบเข้มข้นนะจ๊ะ วันนี้เราสิตำแบบเข้มข้น กระเทียม รากผักชี ตำให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะเนาะทีนี้ เดี๋ยวตำละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนปรุงเนาะจ๊ะเนาะ เอาแหลกซ้ำนี่เนาะจ๊ะเนาะ แต่ที่นี่ก็ใส่ถั่วจ้ะ ใส่ถั่วดิน ลงไป หมักมันหน่อยมันหลายก็ใส่ลงไปจ้ะตำ ซ้ำนี่จ้ะ ผู้ใดมักละเอียดบ่ละเอียดตามใจเลยเนาะจ้ะ มาที่นี่เราก็มาปรุงกันเลย ใส่น้ำบักนาวลงไป บักนาว บีบบักนาวลงไปจ้ะ มักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลาย รสชาติตามชอบเลยนะจ๊ะ สิออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เค็มๆ หวานๆนั่นแหละจ้ะ มันมันมันถั่ว ตักในบักนาวออกก่อนจ้ะ น้ำตาลปี๊บจ้ะทีนี้ ใส่สักหน่อยก่อนนะจ๊ะ คือเก่าคือเดิมจ้ะ สายนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่เนาะจ้ะเนาะ บ่ว่ากันจ้ะ บ่ต้องดราม่าเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่กินบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้จ้ะ ปรับเอาเนาะจ้ะ ผู้ใดมักกินแบบใด หลานพ่อแลใส่กระตาหนึ่งพุ่นน่ะ ก็จะแซ่บ เพิ่ม ผงปรุงรสนิดนึง เพื่อความนัว นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว บีให้น้ำตาลมัน บีให้น้ำตาลมันนี่ก่อนนะจ๊ะเนาะ ตาลเป็นก้อน ผู้ใดมักตำถั่วแหลกๆก็ตำเนาะจ้ะ อันนี้ตำบ่แหลกเอาไว้ถ้ายำหน่อย น้ำปลาลงไปนะจ๊ะเนาะทีนี้ ใส่น้ำปลาอย่างดีเนี่ยนะจ๊ะ จะได้แซ่บๆ ใส่น้ำอุ่นลงไปน้ำจ้ะ
นะครับ
คนจ้ะ เอาสากออกก่อน ซิมมันก่อนนะจ๊ะ เพิ่มน้ำอุ่นลงไปอีก ใส่น้ำตาลลงไปอีกจ้ะยังบ่หวาน เปรี้ยวแล้วแต่ยังบ่หวาน นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันตอนย่างปลาเลยจ้ะที่นี่จ้ะ มาจ้านี่ตำน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวเข้ากับมาย่างปลากันเนาะจ้ะที่นี่ ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวย่างไว้มันสุกนะจ๊ะเนาะ สุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันจ้า มาจ้ามากินกันที่นี่ เบิ่ง ปลาหลานพ่อแลย่างสุกแล้ว น้ำจิ้ม ผักจ้ะ ผักกะสิมีผักกาดหอม ผักชีใบม่อน ต้นหอม แล้วก็ผักผักชีฝรั่ง โหระพาจ้ะ แล้วก็ข้าวปุ้น มาจ้ามากินกันที่นี่